ยายยง สิบอกเรื่องเนี้ยฟัง นั่งลง โอ้ย ฟัง โอ้ย นั่ง ไปมักผัวเขา
ผู้ใด
ไปเอาผัวเขา มันละวางสิละ เอาซื่อๆ นี่นะ มันขายนามาเงินหมดก็เซาปามันดอก
มันคือทั่วคัก
ตายเอ็ดเดียดยุ่น
เพราะว่ามันคือทั่วคักทั่ว
มัน บัดเห็นกันกับมันไปร้าน ไปซื้อของ บัดนี้มันไปซื้อ Kaniva 1,599 บาท มันละได้อันนี้มา เนี่ย
โอ้ แถมกระเป๋า
เห็นมัน เออ เนี่ย มันละให้เบิ่งเนี่ย มีสองด้านนี่ 1,599 บาท เนี่ย แล้วก็มีกระเป๋า นี่ได้เลย เห็นไหม บัดนี้ มันซื้อสองอย่าง มันซื้อ 399 บาท มันได้สมุดแพลนเนอร์ เนี่ย
ไหนดูสิ
มันสิไปจดอัน มันสิเอาสงสารที่ไปจดผัวน้อยมัน
อ๋อ มันสิไปจดว่ามื้อนี้กูสิไปหาผัวผู้นี้
จดผัวอีนั่นให้เงิน
เออ มื้อนี้กูสิไปหาผัวผู้นี้
เขาขายนาหมดเงินหมดก็เท่าดอก
จะเป็นมันตัวคักเนาะ
ช่องทางออนไลน์ถึงเดือนธันวา คันบ่ไปพ้อซื้อ Kaniva ก็บ่ได้คุยกันดอก